อีกตาอีกตาอีกตาไม่ยอมผมไม่ยอม คิวจะฟังอยู่เอาแบบถอด perk เอาแบบถอด perk ทุกอัน
เอาเราแบบจุดพร้อมกันไหม
เออเออจุดพร้อมกันให้เขาตกใจเลย
<laughs>
โอเคจุดเลยจุดเลยจุดเลยจุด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 ไป
เอาจุดเลยนะจุดเลยนะ
โอ้โหหมาร้องเลยอะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เขาเห็นไหมนะว่าเราฮิว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่
นิ่งนิ่ง
นิ่งเลย
เขานิ่งเลย
นิ่งเลย โอ้เขาเปลี่ยนด่านโอ้ โคตรเหลี่ยม
เฮ้ยใช่เราเป็นเราเป็น host เราเป็น host กูเปลี่ยนนี่กูเปลี่ยนด่านด้วยเอานี่ปากตรงกลางเออเปลี่ยนด่านเองด้วยเป็นไงนะ เหลี่ยมเหลี่ยมเปลี่ยนด่านเลยเหลี่ยมเปลี่ยนด่านไปเลยเออเหลี่ยมเปลี่ยนด่านเลย
ตื่นเต้นวะไม่ได้ no perk มานานแล้ว เออแล้วดูด่านเขาเลือกด่านมาเพื่อแบบเพื่อฆ่าเราเลยเว้ย
A few minutes later.
โอมเปิดเกิดใกล้
โอ้
เกิดข้างบน
ผีปะ
โอ้พี่เกิดตรงกลางว่ะ
เลย
ผมไปเปิดประตูผี
ผมเกิดบ้านโม
โอ้ตรงกลางแท่นหายหนามนี่ seriously oh my god
ที่เกิดข้างบนเลยบ้านบ้านแยกกับบ้านเล็ก
ใช่
oh my god
นี่เลยนะ <laughs>
โอหมาเขาเดินขึ้นไปบ้านบ้านบ้านกลางแล้ว
ก็ต้องมาหาที่
ก็ต้องหมาแหละ
น้อง
เอ้ยไล่แล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วสะ
ไหวเปล่าพี่ชาย
สะพานสะพานคนมียันให้นะ
ไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่อยู่สะพานผีอยู่สะพานผี
อ่าลากลากไปเล่นสะพานผีก่อนเดี๋ยวขอเปิดกล่องทองแถวนี้ก่อน
ร้านเราชิวๆไหม
ไปปิดประตูปิดประตูไปแล้วเจอกัน
มาโอ่งฟ้าบอกนะ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยวนวน เขา
ผมปักผมปักวงเวียนนะ
เขาไปไอ้เขายังอยู่เขายังอยู่
ผมปักวงเวียนนะถ้างั้นนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมปักในน้ำอะตัว
เดี๋ยวพี่ไปปักแถวไหนเนี่ยวะเหลือที่ไหนนะ
เฮ้ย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 
เอ้ยอีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ
ไปแล้วเจอกัน อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
อย่าบอกนะว่าต้นโพ
ต้นใจ
อยู่อยู่อยู่สะพานคนอยู่สะพานคน
อ่ะต้นไทร
อุ้ยอุ้ยทะลุอุ้ยยันอุ้ยทะลุยันมาเลย
เอาทะลุยันมา อู้ชิต
เฮ้ยโดนไปแล้วกู
สดให้แล้วกันวงเวียน
ช่วย
เดี๋ยวฉันต้องไป
เฮ้ยเขาเขาไปแล้ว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 เขาไม่ไล่แล้ว
ไล่กูแทนนี่ไง
น่ากลัวมากน่ากลัวมากบอกเลยน่ากลัวมาก
มาเอามาเอาทูบทีโอ่งโอ่งโอ่งโง่โอ่งโง่มาเอาทูบแทนให้ที
เขาลงน้ำไล่ผม
อ้าวโอ้โน
เขาหาหาหาคนที่แรงที่สุด
เขาพังพิธีเขาพังพิธี อาจารย์โอเคพี่จะไปปักพิธีให้
เขาไล่ผมพี่
โอเคโอเคโอเคฝากที่เหลือด้วยนะ
อย่ามาทำอย่างนี้มันอายเขาอย่ามาทำอย่างนี้กูตีตัวนี้ไม่ได้กูไม่เลิกกูไม่เลิกตามกูพูดเลยตีไม่ได้กูกูไม่เลิกตาม
ตีเขาตีเขาแบบเขาแบบเขาตบเลยอ่ะ
ไปดูเด็กหน่อยไปดูเด็กหน่อยคนนึงสวดได้อยู่
ดูเด็กไหนวะเด็กคืออะไรเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เด็กเอ็นอะมันจะตายแล้วเอ็นจะ
เด็กไหนอ่ะโอ้โหเด็ก
โอ๊ย
ขาดแล้ว
เฮ้ยไหวเปล่าน้อง
โอ้
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
ไหว ผมต่อยก่อนวงเวียนออก
Five minutes later.
เฮ้ยหรือว่าพร้อมกันดีวะหรือว่าพร้อมกันดีวะ
รู้ยันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยจะจะจะพร้อมแล้วเนี่ยพิธีจะพร้อมแล้วเนี่ย
เฮ้ยพร้อมกันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพิ่งหกเก้าหกเก้า
พังแน่เลย
เฮ้ยเขาทุบพิธีผมว่าแป๊บนึงเขาทุบพิธีผม
โอเคโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ โอเคโอเครอได้รอ
อ๋อได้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 
เฮ้ยเขาไล่ผมด้วย
ได้รอได้
ชิบหายแล้ว
งั้น
พี่ไม้ถือไม้
ปอน
งั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราจุดสองพิธีพร้อมกันไง
เอา
โอเคโอเคโอเค
จีพิธีเขาพิธีตัวเองพร้อมแล้วบอกนะเขาหาคนฆ่าคนใช่
อุ้ยเขาหอนแล้วว่ะ
ใครอยู่ก็อยู่ด้วย
มาไซผมพามาไซอ่านไซ
ทางไหนวะทางไหนวะ
พร้อมแล้วบอกเด้อ
เขามาว่ะเขาตามเองนั่นแหละ
เหลือแปด โอ้เขาตามผมด้วย
ผมจะจุดแล้วนะวิธีเนี้ย
โอเคจุดเลยจุดเลยจุดเลยจุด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 
เอาจุดเลยนะจุดเลยนะ
ไป โอ้โหหมาร้องเลยอะ โอ้โห
นิ่งเลยอะ
เอออยู่ไหนจ้านิ่งเลยเหรอ
ชินจ้า
นิ่งเลยชินจ้ะ
ชินจ้า
ไป
หนานี้ นิ่งไปแล้ว
นิ่งเลยอะ
โอ้ย
ไอ้นี่พาหายากินไป
สะพานผีสะพานผีสะพานผี
ใครจะอยู่ก็อยู่ด้วย
ผมหายาอยู่
หายาให้อ่ะหายาให้เดี๋ยวฮิวให้เลย
สะพานผีสะพานผี
ผมหาอยู่
นิ่งเลย
อันนี้
นิ่งเลย นิ่งไปเลย
Why so fast man
เดี๋ยวนิ่งไปเลย
อุ้ยสุด
อุ้ยเปิดโล่
Good so far
โลก
เปิดโล่
อยู่นี่อยู่นี่สะพานคน เขาวิ่งหนีหนีเขาจุกเขาจุกเขาจุก
หนี เขามีทะลุยันบอ
เอาลงไปข้างล่างเขาไปเลยน้ำไปเลยน้ำ
เขาลงไปเล่นน้ำมาหมาลงไปเล่นน้ำเฮ้ยหมาเดินขึ้นมาแล้ว
เขามีกันตันนะ
เฮ้ยมีใครเห็นหมาป่าวะพี่หาหมา
ยิ้มเลยหมา
ไปเจอยา
ไม่เจอ
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้
เจอยาเจอยา
ไหนไหนไหนมา
น้ำใต้น้ำหมา
เจอยา
มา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 
อยู่ใต้น้ำ
ยูยูดูกูบ้าบกูบ้าบโอ่งไกลโอ่งไกล
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ่งไกลเหรอ
ไปเออนี่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
โอ่งไกลฝั่งบ้าน
ไปไปเต้นโชว์เลยไหม
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เดโช เดี๋ยวผมหาให้ผมหาให้
เออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววิ่งไปหาวิ่งไปหา ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวฮิวต่อหน้าเขาเฮ้ยเขาวิ่งหนีเราอะ
เฮ้ยเขาจะแอบ
เฮ้ยมันคุณเล่นกันอะไร
เขาต้องมาเดินมาแอบดูเองเว้ย
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนอยู่บนบ้านอยู่บนบ้านบ้านเลยบนบ้านนี้เลยข้างหน้าเลยพี่
ส่องดิ อ่ะอ่ะเขาเห็นเราปะเขาเห็นเราปะ
เฮ้ยเราเราอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปนะให้เขาเห็นเรา
อยู่อยู่ข้างในเขาอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ข้างในเหรอเอาอะไรวะตรงนี้เขาเห็นเราไหม
อย่าอย่า
เอาเลยเอาเลยเห็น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 
เออเต้นเลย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 
สวย
เฮ้ย
เอ้ยมันเป็นการล่อยังไงเล่า
อุ้ยเปิดโล่
เฮ้ยหมากระโดดกำแพง
หมากระโดดกำแพง
พี่ไม้
มันเป็นการล่อยังไงเล่า
โอ้
อุ้ย
เราเองมาเหลี่ยมอย่างนั้นเหรอเราแล้วโดนเหลี่ยมกลับยังไงแล้ววะ
นี่เนี่ยเอาไม่โดน
เหลี่ยม
เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกง
เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่ เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกง
ใจร้าว ใจร้าว
ล้าวเลยอะ
หาหมัดแป๊บนึง
เอาถ้าเจ
ไปไหนใจร้าว
ถ้าเสร็จนี่ล้าวเลย
เฮ้ยพี่อยากได้เข็มอีกหนึ่งว่ะพี่อยากไปฮิวต่อหน้าเขาอีกว่ะ
เขาอยู่ไหนอะ
ตอนนี้หมาร้าวแล้ว
หมาเรา
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่นี่
เออปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวหาของก่อนหาของก่อน
เฮ้ยเจอยาเจอยาเจอยา
เอามามามายาอยู่ไหนเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
มาอยู่วงเวียนอยู่วงเวียน
เนี่ยเขาเจอพี่เขาเจอพี่เขาไม่เอาอ่ะ
ยาอยู่เนี่ยอยู่ทางจุดโดดอ่ะ
จุดโดดโอเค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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไกล ไกลนี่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 
ผีมาผีมาพี่คิวผีมา
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเอาให้ได้เลยเด็ก
เอาไหนยายาให้เขาตีทีนึง
นี่ไง
ให้เขาตีทีนึง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เขาเห็นไหมนะว่าเราฮิว
เขาเห็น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 
ไปไปอะ นิ่ง
นิ่งเลย
เขานิ่งเลย
นิ่งไปแล้วอ่ะ
เออเออเอาดิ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 ไอ้
เฮ้ยเชี่ย
ยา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 
เฮ้ยมึงอยากหิวอย่างนี้ดิ โดนกูตีแทบตายไอ้เหี้ยหิวหมู
โอ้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 
ว้าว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 
โว้โว้โว้คำดาว
นี่
ไอ้นี่พาหน้าแดง
โอ้โห นิ่งเลยอะ
นิ่ง โอ้นั่นเอง
อุ้ยหมัดหมัด เฮ้ยไรสาระแล้วไรสาระแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ตายชัวร์อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอยู่ไหนผมกำลังไปกำลังไป
นี่นี่สะพานสะพาน
เอา
กำลังไป
สะพาน
เราพี่พี่เราพี่เราพี่
เฮ้ยนิ่มนิ่มนิ่มชัวร์
อยู่ไหน
สะพานสะพานคนสะพานคน
สะพานคนสะพานคน
เขาโดนไปสามหมัดโดนไปสามหมัด
โอ้ โดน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 
ตัน
โอเคครับ
อยู่ผม อยู่ผม
ที่มีที่มีมีดนาวาโรฮา
โอเคโอเคโอเค
ตันตันตัน
A few minutes later.
แล้วตีพี่อ่ะเขาไม่ตีผมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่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 ดูอยู่ตรงก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ยยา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 
พี่ชอบกินเตี๋ยวเรือ
ยายารวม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 
พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
รวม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 
สะพานคนสะพานคนสะพานคน
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปสะพานคนใช่ไหม
สะพานคนสะพานคน
ใช่
เฮ้ยหิวเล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 ย
มามามา
หิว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 เลย
บล็อกบล็อกให้ด้วยบล็อกให้ด้วยบล็อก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 เอ๋เอ๋ แม่งคงงงไปเอายามาจากไหน
ไปไหน
ไปไหน
มานี่
แล้วกลับมาก่อนโอ้
นอน
มานี่สิ
ไม่มีของเล่นเลยอะเล่นด้วย
เขาบอกว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เล่นด้วย เราเราอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้าง
โอ้โห
<laughs>
ล่างเราเห่าแล้วเห่าเห่าเห่า
ก็โดนตามลงไปเลย
เอ้ยเอ้ยไปดักหน้าดีกว่าไปดักหน้าแป๊บนึง
ก็ ภาพที่ก็เห็นคือแบบเด็กวิ่งตีหมา
เด็กตีหมา
ผมมีข้าวสารให้เขาด้วยเอาป่ะ
นี่แน่
ข้าวสารเสกอ่ะ
นี่แน่
เย้
นี่แน่นี่แน่ผีขึ้นนี่ผีขึ้นนี่ เฮ้ยเขาเจ้าพี่เขาเจ้าพี่เขาเจ้าพี่
พี่คิวพี่คิว เออเขาไม่เข้าประตู ให้เขาเข้าไปให้เขาเข้าไปผมผ่านเอง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เขาบอกว่าหมาบ้าไอสัตว์น้ำ
เขาเจ้าคนฮิวเขาเจ้าคนฮิว
โบราณว่าไว้
อะไร
เขาหนีแล้วเขาจะหนีเขาจะหนีเฮ้ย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 
หัว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสาร
เฮ้ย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 เขาซาเซโมเขาซาเซโม
ข้าวสารเซโม
วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
โบราณได้กล่าวเอาไว้ถ้าหมาข้างเขาให้เอาน้ำ
นี่
เขาเอาน้ำสาด
สาด
มีแต่ข้าวสารใส่หมาเนี่ยน้ำไม่มีเลยเนี่ย
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โบราณ
ไหนวะ เฮ้ยเขาอยู่เขาอยู่กลางเขาอยู่กลางเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขากดโล่แล้วด้วยเขากดโล่แล้วด้วย
ข้าวสารเป็น
เขาบอกว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ก็
แต่นี่ตามหลังหมา
อ้าวตาย
อ้าว เออ
อย่างห่าเลยหาตอนที่มันเสร็จอะ
โดนมีด
ไม่นะเราขอโทษนะเราจำเป็นอะ
ขอโทษ ขอโทษไปเถอะ มิวมิวไม่ใช่ safe zone มันจะตายอยู่แล้วอะแค่ผมแบบไล่แบบรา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  หันไปมอง รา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  นี่เลือดเต็ม เออคิดว่าจะเอาดาวมาปลอบใจเหรอ ได้ทำร้ายจิตใจเราได้ทำร้ายจิตใจเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ stardewtoon ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าคราวหน้า ผมจะได้ฆ่าสักตัวครับขอบคุณครับ